ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาอยู่กับปั๊มน้ำนะครับอ่าฮิตาชินะครับ อาการนะครับ อาการนะครับ อ่าเมื่อถึง เมื่อถึงเวลาตัดแล้วนะครับมันไม่ตัดนะครับมันก็แรงดันรั่วนะครับ สาเหตุคืออะไรครับสาเหตุคือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีฟองออกมานะครับ มีฟองออกมาตรงนี้นะครับสาเหตุที่มันรั่วนะครับมันจะเก็บแรงดันไม่อยู่นะครับทำให้แรงดันลดแล้วก็สวิตช์ตัดต่อตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับ อ่ามีลมรั่วอยู่นะครับผมจะเอาน้ำเทใส่นะครับ ผมจะเอาน้ำเทใส่นะครับฟองเยอะเลยครับแสดงว่ารั่วแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคครับก็ทำการเปลี่ยนได้เลย นี่ก็ซื้อมาใหม่แล้วนะครับอ่าก็จะเป็นของเทียบนะครับเพราะว่าของจริงของแท้นะครับราคาสูงนะครับก็ อ่าซื้อของเทียบมาใส่ก็ขันเข้าที่เดิมนะครับ ขันเข้าที่เดิม ให้แน่นเลยนะครับ จะเล่นของแท้ก็ได้นะครับแนะนำให้เล่นของแท้ดีกว่าครับทนดีอันนี้ของเทียบนะครับ ก็แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าต้องการงบประหยัดนะครับ มาเรามาทดสอบกันนะครับ เราจะมาเสียบปลั๊กแล้วก็ดูที่ pressure นะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ดูนะครับดูที่ pressure นะครับ ไม่เด้งแล้วนะครับ pressure ไม่เด้งแล้วก็ จบนะครับอ่าลูกยางตัวนี้รั่วนะครับ แล้วก็ทางที่ดีก็เปิดตรงนี้เช็คด้วยนะครับอ่ามีขยะไปตันอยู่ที่เช็ควาล์วหรือเปล่า ก็วิธีง่ายๆนะครับสำหรับการเช็ค การเปลี่ยนนะครับ อ่าหม้อลมนะครับแล้วก็เช็คอ่าดูที่สวิตช์ pressure นะครับก็ง่ายๆนะครับทำเองที่บ้านได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ